นะโม ไปปลอดภัย ตัวอะไรวะตัวดี พอแล้วบอกนะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อย่ามาเต้นเลย
ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ in the van ทุกคนนะจ๊ะ เลิกงามยามดีเหลือวันหยุดเท่าไหร่ลาให้หมด ใช่ไหมป๊าป๊าวันนี้เดินทางไกลวันนี้เราจะเดินทางไปที่
จันทบุรี
จันทบุรีเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ใช่ จ้ะ
ไม่ใช่หรอ
ดูดิจันทบุรีจากนี่สักประมาณกี่โล
ระยะทางไปจันทบุรี สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร จาก จี พี เอส เขาแจ้งว่าใช้เวลา สามชั่วโมง สี่สิบ นาที ดูเดี๋ยวมึงดูชาลี
นี่ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เหรอตอนนี้ สิบโมงยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวดูชาลีกูทำลายสถิติเลยอะ ตั้งหกชั่วโมงเป็นไงวันนี้ ทำลายสถิติไปเลยจ้า
มาดูจันทบุรีแล้วจะจอดสักกี่รอบ
ใช่
อ่าเดี๋ยวจอดตรงไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ซึ่งเดินทาง ทางไกลด้วยเนาะก็อ่าถือว่าวันนี้เราจะได้กลับบ้านไปหาหาแม่สามีอาจารย์ไปให้แม่สามีดูหน้าแล้วหน่อยว่าตอนนี้ลูกลูกสะใภ้โตขึ้นแล้วนะ
ใช่
โตขึ้นเป็นกองเลยสิบสามโลจะร้อยแล้วเนี่ย โอเคแล้วเจอกัน สถานที่ท่องเที่ยวแรกจุดพักรถ ยังไม่ทันไปไหนเลย
พักแล้ว
พักแล้ว ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงตรง ใช้เวลาเดินทาง สี่สิบ นาทีมาถึงมอเตอร์เวย์
จุดแรก
มื้อแรก มอเตอร์เวย์กินคีโตอยู่เนี่ย
จบจากมอเตอร์เวย์หนึ่งจุดเดินทางกันต่อ
ต่อ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงตรง
โอ้โห
แวะมอเตอร์เวย์หนึ่งชั่วโมงเอ้า ธรรมดาที่ไหนล่ะ รอข้าวรอกาแฟกันไปซะแล้ว
หกโมงชัวชัว
ยาวๆ
ฟ้ามืดชัวชัว
ไม่ต้องห่วงโทรไปบอกแม่แล้ว
อืม
เย็นเลยแม่มืดเลยแหละ บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวแกจะชะเง้อรอ นะโม ไปปลอดภัย ตัวอะไรวะตัวดี สบายล่ะ ไปไปหนุ่มไป
เรื่อยๆเปลี่ยนมือขับแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่แถวแกลงนะครับ
รู้จักลุชชี่ไหมลุชชี่ลุชชี่เลสซิ่งอ่ะ ลุชชี่เลสซิ่ง ลุชชี่ตู้ฟ้าพาซิ่งอ่ะรู้จักเปล่า โอ้โหกระบะจี้ตูดโอ้โห แม่ อย่าให้แม่ต้องลงฟาดนะอย่าให้แม่ฟาดนะ อย่าให้แม่ต้องฟาดนะ แม่พอขับรถแล้วมันใจมันร้อน
ใจมัน ขับรถแล้วใจมันมาเว้ย
ใจมันมาใจมันได้ โอ้โหขนาดทำความเร็วได้แค่นี้นะ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่าอย่าแลกอย่าแลกกระดูกคนละเบยน้อง นี่ฮะตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวนะคะไปเส้นจันทบุรี เรากำลังจะเข้าเส้นสุขุมวิทแล้วฮะ ขับมาตั้งนานนะยังไม่พ้นกรุงเทพเลย
โอ้ยระยองแล้ว
สุขุมวิทเนี่ยเขาบอกว่าสุขุมวิท
อ๋อ
บ้าบอจริงๆเชียวเลยฮะ แต่เดี๋ยวบุรีอีกหกสิบสองกิโล ขับมาเรื่อยๆฮะ จี พี เอส ก็ไม่ดูตรงนี้ไปโผล่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย จากแก้วซะบ้าง
เอาดิ
เขาจะเมานะฮะ
มาก่อน
มามามาเขาจะเมานะคะต้องมากินอาหารที่ร้านไทย ชะเมา อาหารรสเด็ดมากเลยโดยเฉพาะไก่ย่างหมุนวันต่อวันย่างวันต่อวันเลยย่างวันต่อวันวันนี้ไม่หมดพรุ่งนี้ย่างใหม่ สามวันย่างอยู่นั่นแหละ ของดีไม่เหนียว <laughs> นั่งไม่เหนียวดีๆคือเนินเลยฮะ ต้องไก่ไผ่ชะเมาเท่านั้นใบอ่านขอค่าโฆษณาด้วยจ้ะ <laughs> โอ้ยคันแรกเลยเว้ยตื่นเต้น <laughs> เอ้ยคันแรกเลย
เลย
เป็นคันแรกเลยเว้ย
มีใครมากดดันไหม
โอ้ยกดดันอยู่สิบกว่าคัน ไปแล้วเขียวแล้วอีรถพุ่ง
เที่ยวนะ
พุ่งพุ่งพุ่งเนี่ยนะพุ่งพุ่งแนวนี้
อ้าวแซง
เอาแซงก็แล้วเอ้ยเบาเบาเกรงใจมั่ง
คันที่สอง
โอ้ นี่เป็นคันแรกก็ได้แซงใครไม่ได้เลยกูยังไงอ่ะคันที่สามผ่านไป
คันที่
คันแรกผ่านไป คันสองคันสามค่อยๆผ่านมาคันสี่แล้ว
นี่ไปไหนกัน
โอ้ยคันห้าเลยเว้ยไม่มอไซค์แซง
มอเตอร์ไซค์ยังแตก
ยอดยอดยอดโอ้ไปเลยพี่ไปเลยไปกันก่อนเลยไปดูพื้นที่ด้วยจ้า
ตอนนี้ไหนแล้ว
นายอามนะจ้า
เข้าเขตจันทบุรีแล้ว
แต่ถ้าบุรีเหลืออีกสี่สิบกิโลตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วป๊าป๊า
นี่บ่ายสองสิบเจ็ด
บ่ายสองสิบเจ็ดออกมาตอนสิบโมงยี่สิบห้องสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สี่ชั่วโมง นี่เยาะแวะไปแค่รอบเดียวเองนะ สมาชิกจ้าเดี๋ยวจอดพักรถกันสักสิบนาทีแล้วกันเนาะ ท่านใดอยากจะเปิดหน้ากรรมคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะสูบยาเส้น กรุณาออกห่างจากหัวจ่ายด้วยจ้า เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนนะจ๊ะ ไปจ้า รับทิชชู่ตามขนาดของตัวเองเลยนะ เรียบร้อยเชิญค่ะ
จอดพักอีกหนึ่งจุด
อีกหนึ่งจุดค่ะขอตพามากินของเด็ดของดัง ของลับ
ข้าวไปกินของลับเหรอ
พามากินของลับ ซอยไหนวะ ซอยไหนอะ
ใช่เปล่า
ซอยนี้ปะวะ
จะพามากินอะไรครับ
ไปแล้วที่ พามากินส้มตำอ่ะแต่ว่าจำ จำซอยได้ จำซอยได้สิ ตอนนี้
ชัวร์
อ่าอยู่ชัวร์ ใช่ ซอยเนี้ยแหละ เด็ดสุดในย่านนี้นี่ คอหมูย่างรสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรู
เกาะเสม็ดอยู่ระยอง
เจติ๊กมหาสารคามจ้า หนูเคยมาแล้วครั้งหนึ่งจะบอกว่า อร่อย เลิศไปจ้ะ
ตอนนี้เราถึงจันทบุรีโดยเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าบ้าน
เรียบร้อยแล้วเป็นเวลากี่โมงเอ่ย
กี่โมงดูดิ
บ่ายสามสี่สิบ
อุ้ยเร็วมาก
ไปลงไปกินกันดีกว่า
ไปจ้า
ราคาย่อมเหยา เอาลาบปลาดุกด้วยค่ะ
อันนี้ยังเพิ่งตั้งร้านเลยครับปลาดุกยังไม่สุกเลย
ไอ สุกแล้ว
อ๋อสุกแล้วครับ
ก็
อะไรเด็ดแนะนำ
ลาบปลาดุกคอหมูย่างคือเด็ดมาก แล้วก็ ปูปลาร้าค่ะแม่ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวต้องมีเพิ่มแน่ๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ติ๊กมหาสารคาม ว่าอร่อย
รอบที่แล้วที่มาก็คือมาทำงานมาทำงานขับมากับพี่สองคนแล้วคือ เหมือนหาร้านกินอยากกินส้มตำแซ่บๆก็เลยขับรถกันมาเข้าพี่เขาขับรถเข้ามาหลงเข้ามาในนี้แล้วก็บอกว่าจะมีร้านเหรอเขาบอกว่ายังไงตลาดมันต้องมีร้านส้มตำอยู่แล้วคนมันต้องกิน ก็เลยขับมาอ้าวมาเจอร้านนี้เขาลองนั่งกินดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเสี่ยงดวงอะเนาะ มานั่งกิน อร่อย อร่อยมาก ลาบปลาดุกคือดีแล้วก็คอหมูย่างนี่อือหือ ไอ้นี่นะจานเดียวไม่พอนะคอหมูย่างอะ
อืม บอกว่าอร่อย
อร่อยใช่ เพราะว่าอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง นี่ฉ่ำๆเลย
เห็นไหม
อืม ฉ่ำมาก ยังไง ยังไง
นุ่มมาก
นุ่มมาก
เต็มคำ
เป็นไงสมที่หนูพูดไหม
ยอด
บอกแล้ว ต้องร้านแบบนี้ ต้มแซ่บก็แบบอื้อหือรสน้ำเด็ดป๋า ลาบปลาดุกนี่ก็คือเลิศ เป็นไง
ยอด สดชื่น
สดชื่นใจ เป็นน้ำที่แช่จากตู้เย็น
อ๋อนึกว่าให้กินแก้วนี้แล้ว <laughs> ไม่ได้ให้กินแก้วนี้ใช่ไหมแม่
ไม่ให้
อ๋อ
อืม
อืม
แค่แบบเรื่อง น้ำแช่จากตู้เย็น
เอาใช่
คือถ้าบ้านอยู่แถวนี้ก็จะมากินทุกวัน <laughs> อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อยู่กรุงเทพเอาโอเคครับผม
ได้
<laughs> กรุงเทพค่ะ
สั่งแพนด้าก็ได้นะ
อ๋อน้องคิดอยู่เหมือนกันค่ะ
<laughs> ค่าส่งผมน่าจะได้กินที่นู่นได้ทั้งเดือน <laughs> เกลี้ยงทุกอย่าง
อืมไม่ได้ อร่อยมาก
เอาเลยเหรอ กินจริงจังไป
ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยเผ็ดอ่ะ อืม
หมดทุกเมนู
อ๋อ ฮู้ฮู้
<laughs> ขี้มูกไหล
ฮู้ฮู้
กินเผ็ดทีไรขี้มูกไหล
ไอของย่างเขาจะไอพวกลาบปลาดุกอะไรเขาจะไม่มีแล้วคอหมูย่างเขาก็จะใช้อบเอา
อืม
สองร้อยห้าสิบบาท
อืมอืม
สองร้อยห้าสิบ
กิน อร่อยมากกับร้านเจติ๊กมหาสารคาม อันนี้อยู่แถวไหนนะปะ
ปากแสง
ปากแสงทางที่ไปมะขามอ่ะแล้วก็จะมีเลี้ยวเข้ามาปุ๊บจะเจอร้านของฝาก
เอ อ่า
เยอะๆจุดแรกเลยแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมา ถามร้านของฝากก็ได้ว่า ร้านเจติ๊กอยู่ตรงไหนรู้หมด และนี่ก็เป็นการเดินทางของเรานะคะที่มาจากกรุงเทพจันทบุรีเดี๋ยวเราจะแวะอีกหลายๆที่หลายๆจุดเลยนี่แค่จุดแรกเท่านั้นนะ
อ่า
มาจากกรุงเทพก็คือดิ่งมานี่เลย ยังไม่เจอหน้าแม่ครัวเลยจริงๆเราจะไปที่ไหนกันอีก เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปและอย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง in the van ของเราด้วยถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ขอให้